อ้าวสวัสดีครับ มาแล้วครับผม เอกชีวิตดีเมื่อที่ใช่ครับ ขอเช็คก่อนนะครับ ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวด้วยนะครับผม สวัสดีครับคุณธรรมนาถ สวัสดีครับพี่บิ๊กพี่บิ๊กคุณธรรมนาถครับสวัสดีครับ ไม่เจอพี่บิ๊กมาก็2 อาทิตย์แล้วนะเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับผมสบายดีนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คอีกเครื่องหนึ่งดูก่อนนะครับว่าสัญญาณมาหรือยังสัญญาณ delay ไหม พี่บิ๊ก เป็นไงบ้างครับพี่บิ๊กพี่ปูนเริ่มทำงานหรือยังครับ ใครเข้ามาแล้วขอโชว์ตัวหน่อยครับ <laughs> จำได้ครับพี่บิ๊กครับ แป๊บเดียวนะครับคือเครื่องมัน delay ครับผมแป๊บเดียวแป๊บเดียว อ๋อมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วฮะเห็นแล้วครับผม ก็2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมก็ไป หลายที่เลยครับ ทั้งไปปรึก ทั้งเพื่อนเก่าที่เคยเจอกันนะครับผมมาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับสถานที่นะครับผมเกี่ยวกับสถานที่ที่ใหม่ที่อยู่ใหม่ ขอบคุณครับพี่บิ๊ก พี่บิ๊กชมมาใหญ่แล้วครับช่วงนี้หล่อ ก็สงสัยเปลี่ยนสีเสื้อครับ <laughs> ทุกครั้งใส่เสื้อ สีจะออกโทนฟ้าๆให้ตรงกับธาตุตรงกับน้ำครับ แล้วก็อันนี้ผมใส่เสื้อสีขาวสีออกฟ้าๆครับให้สีตรงตามธาตุตามตัวเองนะครับเป็นกำลังผลักดันตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมขอดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับพอดี เครื่องมันเห็นไม่ค่อยชัดครับผม ก็2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ไปหลายอย่างเลยครับผมหลายที่ นะฮะ ไปทั้งที่ดินนะครับไปติดต่อที่ดินไปทั้งบ้านเพื่อนผมนะครับให้คำปรึกษาเพื่อน รวมถึงการไปเรียนเพิ่มเติมครับ การเรียนก็เรียนตลอดครับผมไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนคือทุกอย่างใน แต่ทุกวิธีครับเราก็ต้องได้เรียนตลอดนะฮะ เรียนกับตัวเองบ้างเรียนกับครูบาอาจารย์บ้างครับผม ก็ไปหลายๆที่ครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ประวัติเล็กๆน้อยๆให้ฟังนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยประวัติของความเป็นมาของฮวงจุ้ยเมื่อก่อนน่ะ ฮวงจุ้ยจริงๆแล้วก็เป็นประวัติของพิชัยสงครามนะครับ ตอนหลังนะก็ดัดแปลงมาทำเป็นตำรับพิชัยสงคราม และมีการเผยแพร่มีการใช้กัน มากครับผม มีการเผยแพร่กันทั่วไปนะครับ สมัยก่อนนะครับสมัยก่อนเวลาเราเดินทางเนี่ยหรือว่าเราจะจากเหนือสู่ใต้ หรือว่าจากเหนือไปภาคกลางจาก ภาคกลางไปแต่ละที่แต่ละสถานที่ครับการเดินทางของเราอ่ะส่วนใหญ่ จะใช้แม่น้ำเป็นหลัก อย่างการเดินทางของสิงคโปร์ ซึ่งมีทะเลล้อมรอบนะครับ ก็จะใช้แม่น้ำเป็นหลักใช้ทะเลเป็นหลักการคือการเดินทางของสายน้ำ การใช้เรือ เรือเป็นยานพาหนะ ในแต่ละปีแต่ละปีนะครับผมอย่างประเทศจีนนะคือประเทศค่อนข้างกว้างใหญ่ไพศาล เวลาไปไหนก็จะใช้เรือ จะสังเกตได้เห็นได้ชัดๆครับเรือสำเภาจีนครับผมเรือสำเภาจีนนะเป็นเรือสำเภาที่ค้าขายใช้ค้าขายใช้ในการเดินทางใช้ในการชีวิตประจำวันเลยก็ว่าได้ครับสมัยนั้นยังไม่มีล้อกงล้อเกวียนยังไม่มีถึงมีก็ใช้น้อยมากนะครับ แต่ใช้การใช้น้ำเป็นหลัก ในการเดินทางของน้ำเนี่ยบางครั้งเรือก็จะเกิดอุบัติเหตุ ล่มบ้างจมบ้างเรือชนบ้างนะครับ ก็ อ้าว Good evening evening กี่โมงแล้วเนี่ยครับอ๋อ afternoon อยู่นะครับผม Good afternoon อาเต้ Long time no see. How are you อาเต้ This is a friend from Kuching from Malaysia. He is a Buddhism. He's a very great man and family man. <laughs> Did you understand Thai? I can speak Thai. I will speak Thai. Do you understand? <laughs> Sorry. <laughs> ครับผมเข้าเรื่องเรากันเลยนะครับ ในประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับผม การเดินทางของประเทศจีนนะส่วนใหญ่ เราจะใช้ เรือในการเดินทางในการ จากสถานที่หนึ่งไปสถานที่หนึ่งจะใช้เรือเป็นหลัก สังเกตได้จาก เรือกำปั่นจีนเรือขนส่งจีน หรือว่าเรือรบของจีนนะครับจีนมีกองทัพเรือที่เป็นเรือรบด้วยนะครับผม ก็จะใช้เรือเป็นหลัก ในการใช้เรือในแต่ละปีนะก็จะเกิดอุบัติเหตุนะครับผมอุบัติเหตุเรือร่มเรือชนหรือว่าน้ำหลากน้ำแรงนะฮะ ทำให้เรือล่มและในทุกๆปีก็จะมีการบวงสรวง การบวงสรวงแม่น้ำการบวงสรวงน้ำการขอ ให้ลูกให้หลานเดินทางปลอดภัยในเส้นทางการเดินทางให้ทำมาค้าขายได้ประสบผลสำเร็จนะครับ อันนี้ก็คือหมายถึงเริ่มแรกก็จะมาจากน้ำนะครับผม แล้วมาจากน้ำเสร็จแล้วก็ในประเทศจีนนะครับอากาศจะค่อนข้างหนาว ถ้าช่วงฤดูหนาวฤดู หิมะตกนะอากาศจะเย็นมากนะ ทีนี้มาแล้วครับผมเริ่มจากบูชาน้ำเสร็จก็มา บูชาไฟ เทพเจ้าไฟเทพเจ้ากองไฟ การหุงหาอาหารการสร้างความอบอุ่นในครอบครัวการมีเตาผิงอยู่ในบ้านนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ การบูชาไฟฮะ การทำกิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ย ก็จะต้องบูชาครับผม เป็นความเชื่อนะครับผม เพราะสมัยก่อนเนี่ย เราจะใช้ในชีวิตประจำวันเป็นหลัก ซึ่งณปัจจุบันนี้นะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเนาะอย่างวันเนี้ย ฝนก็จะตกอยากจะตกก็ตกตกเสร็จแดดออกเนี่ยครับ อากาศมันผิดแปลกไปจากเมื่อก่อน ก็เริ่ม บูชาไฟนะครับมีน้ำเสร็จแล้วก็บูชาไฟต่อ การทำ การเกษตรนะครับการทำการเกษตรการบวงสรวงการ ขอ ขอบคุณเทพเจ้าขอบคุณเทพเจ้าไฟขอบคุณเทพเจ้าน้ำที่ให้ความอุดมสมบูรณ์ในการหล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ธัญญาหารให้สมบูรณ์นะครับผม ถ้าบ้านเราก็ หมายถึงการบ้านเราก็มีบูชานะครับบ้านเราก็มีบูชาเรียกว่าบูชาพระแม่ธรณีพระแม่โพธิ์ศกและพระแม่คงคาครับ พระแม่คงคานี่คือแม่น้ำ คือการหล่อเลี้ยง จะสังเกตได้หลายๆที่นะครับที่เราไปนะอย่างประเทศอินเดียนะก็จะบูชาแม่น้ำคงคา ซึ่งเป็น ของอินเดียเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นล่ำเป็นสัน ให้การบูชาเป็น อย่างดีเลยครับผม บูชาน้ำนะครับการบูชาน้ำการนับถือน้ำ บ้านเราก็แม่คงคาในการทำการเกษตรนะครับ ถ้าเดี๋ยวผมจะเอาทั้ง3อย่างมาเปรียบเทียบให้กันดูดีกว่าจะเข้าใจง่ายกว่านะ แล้วจากบูชาน้ำบูชาไฟเสร็จแล้วก็ต่อไปก็บูชาลมครับเพราะว่าในประเทศจีนเนี่ยมี เวลามรสุมลมแรงของเขาอ่ะมี พายุค่อนข้างแรง เนื่องจากเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลนะ แล้วก็มีดินถล่ม นะ ดินถล่มล้มทับคนเนี่ยถมทับคนเนี่ยก็มีจะบูชาดินต่อ เห็นไหมครับมันจะเป็นเริ่มแรกมันจะมาทีละเล็กทีละน้อยเดี๋ยวค่อยมาประติดประต่อกันนะครับ เห็นได้ไหมครับผมว่าบูชามา4อย่างละตอนนี้ แต่หนักในหลักฮวงจุ้ยของเราจริงๆมันจะมี5อย่างใช่เปล่าครับ จะมี5อย่าง อันดับแรก มีน้ำมาก่อน น้ำคือการเดินทางการเส้นทางการโทรคมนาคม จะสังเกตได้จากเรือโบราณที่ขุดพบนะครับผมนะ บ้านเราถ้ามีเรือก็มีหัวเรือก็จะมีบูชาแม่ย่านางด้วยถ้าบ้านเรานะครับ นะ คือ ขอให้เดินทางปลอดภัยขอให้ลูกให้หลานไปทำการค้าได้สำเร็จสมบูรณ์ ให้ไปไหนก็ค้าขายให้มีกำไรนะการบูชาน้ำนะครับณสมัยก่อนคือบูชาน้ำแต่ณปัจจุบันเนี่ย เส้นทางในการโทรคมนาคมเนี่ยเปลี่ยนจากการเดินทางบนน้ำเนี่ย จะเป็นการเดินทางบนถนน มันจะเปลี่ยนไปนะครับ ยุคพศมันเปลี่ยนไปวิวัฒนาการมันก็เปลี่ยนไปด้วย จากบูชาน้ำเสร็จแล้วก็บูชาไฟ บูชาไฟ เนื่องจากอากาศหนาว มีพายุลมแรงพายุหิมะ การสร้างเตาไฟเตาผิงเทพเจ้าเตาไฟ ไว้ในครัวเรือน การทำมาค้าขาย จะเห็นได้ชัดๆเลยนะครับผมจะเห็นได้ชัดๆณปัจจุบันเนี้ยร้านอาหารไหนที่เป็นร้านอาหารจีนนะครับ จะไปสังเกตเข้าไปดูถ้าเดินเข้าไปในโรงครัวจะมีเทพเจ้าเตาไฟอยู่อันเนี้ยจะสังเกตได้ง่ายสุดเลยครับ ต่อไปก็เป็น บูชาลม บูชาลมลมนั่นหมายถึงมรสุมลมแรง ที่มาแต่ละปีที่ มีพายุเข้ามาเนี่ยครับ เขาก็ต้องบูชาเพราะว่าขอลดหย่อนพายุให้ลดลงนะ อย่าได้เกิดเพศภัยอันตรายใดๆนะครับ แล้วก็สี่ก็เป็นเกี่ยวกับการบูชาดิน บูชาดิน ดินที่อยู่อาศัยของเราครับผมไม่ว่าจะเป็นดินทางด้านปลูกบ้านสร้างเรือนสร้างการเกษตรนี่ก็ต้องบูชาดินนะครับ เริ่มแรกจะมาอยู่4อย่างนะครับและอย่างที่5ที่ตามมานะครับอย่างที่5ที่มาหลังสุดเนี่ยคือเป็นโลหะ โลหะ แล้วก็จะเป็นทองเป็นเงินเนี่ยครับ แล้วยุคหลังๆนะก็ได้รวมการทั้ง5อย่างนะมาเป็นธาตุเรียกว่า5ธาตุแล้วใช้แต่สัญลักษณ์แต่ละอย่างนะใส่ลงไปครับ สัญลักษณ์แต่ละอย่างใส่ลงไปใน5ธาตุ จะใช้สีก็ได้สีที่เป็น อย่างดินนี่ก็เป็นสีเหลืองแทนด้วยสีเหลืองนะครับผมนะ ทองธาตุทองจะออกเป็นสีธาตุทองสีขาวธาตุไม้ ธาตุไม้กับสีเนื้อไม้ จะใช้สัญลักษณ์แทนนะครับช่วงหลังๆเนี่ย เพราะว่าเราได้นำความรู้ทั้ง5อย่างทั้งประสบการณ์ทั้ง5อย่างเข้ามาแล้วมารวมกัน จะเวลาเราพูดเนี่ยมันจะยากใช่เปล่าครับเลยใช้สัญลักษณ์เข้าไปแทน ในการแทนสัญลักษณ์นั้นก็มีอยู่ ในหลายรูปแบบ จะเป็นรูปทรง จะเป็นสี รูปทรงก็มีสีก็มีครับ แล้วก็นำสัญลักษณ์นั้น ไปประกอบกับสถานที่ ไปวางกับสถานที่ครับอันเนี้ยจะเริ่มเห็นรูปร่างไหมฮะ คือถ้าเรื่องพูดถึงเรื่องฮวงจุ้ยมันจะกว้างนะครับมันจะต้องมีความรู้ เขาเรียกว่ารู้108อะรู้ให้ครบรู้ยิ่งรู้เยอะยิ่งดีครับ เหมือนในหล่อแกถ้าจะเห็นสินแสรุ่นเก่าๆนะครับขอโทษนะครับผมขอโทษนะอาจจะพูดผิดไปหน่อย หมายถึง ยุคเก่าๆครับยุคเก่าๆสินแสเขาจะใช้ หล่อแกครับ ในหล่อแกน่ะเหมือนเข็มนาฬิกาครับในหล่อแกนะครับของผมอยู่ชั้นบนผมไม่ได้ลงมา ในหล่อแกก็เหมือนนาฬิกาครับเหมือนนาฬิกามี24ชั่วโมงเหมือนกันครับผมในหล่อแกนะและในหล่อแกนะจะมีอยู่36ชั้น นะฮะ แต่ละชั้นก็จะถอดออกมา ถอดแต่ละตัวออกมาตัวนี้หมายความว่าอะไรตัวนี้หมายความว่าอะไร ฤดูกาล องศา ทิศเนี่ยที่อยู่ในหล่อแกนะทั้งหมดมีอยู่36ชั้นถ้าถอดออกมาแต่ณปัจจุบันนะครับมันเปลี่ยนไปแล้วครับโลกมันวิวัฒนาการเปลี่ยนไปละสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขาช่วยโลกอย่างแท้จริงเลยครับก็ขอขอบคุณสตีฟ จ็อบส์นะครับที่ สุดยอดแห่งสุดยอดทางด้านเทคโนโลยีครับผม ในหล่อแกทั้งหมดอ่ะมันยกมาไว้ในโทรศัพท์แล้วครับผม ยกมาไว้ในโทรศัพท์ละคุณไปไหนคุณใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถรู้ได้ทั้งหมดเลยครับ วิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปมันก้าวกระโดดครับ ย่นระยะทางได้ สุดยอดแห่งสุดยอดเลยนะครับผม พูดถึงเรื่องธาตุนะครับกลับมาบอกเดี๋ยวพูดไปแล้วมันจะยาวไปนะครับผม พูดถึงเรื่องธาตุนะครับมันจะเป็น5ธาตุใช่เปล่าครับถ้าคนฟังแล้วจะรู้สึกว่าเบื่อ เมื่อไหร่ก็5ธาตุ5ธาตุ แต่ถ้าคุณฟังจริงๆนะครับ ธาตุแต่ละตัวเนี่ยมันนำมาผสมผสานกันได้อยู่นะครับผม มันมีวิธีผูกวิธีแก้ เหมือนสีครับผมเหมือนสีน่ะ สีอ้าว มีสีแดง สีแดงเกี่ยวธาตุไฟสีเขียวธาตุไม้ สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินน่ะเป็นธาตุน้ำนะ สีขาวสีกระจกหรือว่าสีน่ะเป็นธาตุทองธาตุลมนะ แล้วก็ สี earth tone หรือว่าสีเหลืองเนี่ยเป็นเกี่ยวกับธาตุดิน มันไม่ใช่เพราะว่าแยกเฉพาะ5ธาตุนะครับ คนที่เขาเก่งๆนะครับผมนำมาผสมผสานออกมากันได้นะครับมันต้องพลิกแพลงได้นะครับผมเหมือนสีรุ้งเนี่ย มันต้องผสมผสานกันได้นะครับผมผสมผสานกันได้ ถ้ารู้ว่าผสมผสานกันได้แล้วต้องนำไปใช้ให้เป็นด้วยครับมันถึงจะเกิดผลเกิดประโยชน์ อันนี้ครับมันสุดยอดแห่งสุดยอดก็ตรงเนี้ยครับ แล้วก็ พูดต่อไปอ้าวสวัสดีครับคุณปีเตอร์ แน่เห็นคุณปีเตอร์มาแป๊บๆ อ้าวปีเตอร์ตอนนี้อยู่ไหนครับผม สวัสดีครับคุณบิ๊กสวัสดีครับคุณปีเตอร์สวัสดีครับคุณอูมิงลิวนะ หลิว ก็สนุกสนานเป็นการใหญ่ครับ ฟังแล้วอย่าเพิ่งเบื่อนะครับค่อยๆฟังวันละเล็กวันละน้อยวันละเล็กละน้อยแล้วค่อยๆเอาแต่มันเหมือนจิ๊กซอว์ที่เป็นภาพใหญ่ๆครับ มันจะมีจิ๊กซอว์มาต่อละตัวแต่ละตัวแต่ละตัว เดี๋ยวถ้ามันประกอบ ขึ้นมาสัก 50% 60% คุณจะเริ่มเห็นรูปร่างมาละ จะเริ่มเห็นรูปร่างแล้วจะเข้าใจมาละ ถ้าเข้าใจมันต่อไปคุณก็ใช้กับตัวเองตัวคุณเองได้เลย รับรองได้มันเกิดผลแน่นอนครับ ต่อไปคราวหน้านะครับผมคราวหน้าผมจะมาพูดเกี่ยวกับ โอ้ผมติดค้างนั้นไว้เนี่ยครับเนาะติดค้างเรื่องตลับเมตร ในทางฮวงจุ้ยนะครับจะใช้ไม่เหมือนตลับเมตรทั่วไปนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะเวลาผมไลฟ์ผมจะ เอาตัวอย่างมาให้ดูครับจะเห็นภาพชัด แล้วถ้าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรก็ ส่งเมสเสจมาได้เลยนะครับหรือว่า มีคำถามอะไรก็ส่งมาได้ ครับขอบคุณมากครับหัวใจรัวๆมาถึงฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผม ใครมาถึงแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับผมขอบคุณมากนะครับ หัวใจมารัวๆแล้วนะฮะ ก็มา งวดหน้าหรือว่าคราวหน้าเนี่ยผม จะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้าง พูดถึงเรื่องการก่อสร้างการใช้ตลับเมตร ห้องที่ดีห้องนอนที่ดีนะครับผมห้องทำงานที่ดีห้องสำหรับลูกนะครับ หรือว่ามุมของลูกบ้านหนึ่งหลังนะจะมีมุมของลูกมีมุมของพ่อแม่ ไว้จะมาบอกว่าเป็นขั้นเป็นตอนเป็น แต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับผม ก็จะมาอธิบายให้ฟังครับ เพราะว่าของพวกนี้ถ้าคุณใช้มันจะเกิดผลแน่นอนแต่ต้องใช้ต้องทำความเข้าใจก่อนเพราะอยู่ๆเนี่ยมาพรวดเดียวนะให้ไปปุ๊บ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 ให้ไปเต็มๆเนี่ย มันจะเหนื่อยแล้วมันจะล้าแล้วมันจะเบื่อ เวลาคุณ จะรับอะไรอ่ะ มันจะรับได้ไม่เต็มร้อยครับผม รับไป20 30แล้วมันจะเริ่มเบื่อเริ่ม error เดี๋ยวผมจะค่อยๆหาเรื่องมาเล่าดีกว่าครับหาเรื่องมาเล่าเรื่องอะไรที่สนุกสนุกหรือว่าเรื่องอะไรที่มันใช้กับชีวิตประจำวันได้นะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกี่ยวกับช่วงโควิดนะฮะมันก็เป็นการยากหน่อยที่ทุกคนจะ ออกหรือว่าเดินทาง ไปไหนมาไหนนะก็ขอให้ระมัดระวังตัวด้วยครับผม ขอให้ระมัดระวังตัวด้วยใส่หน้ากากด้วยนะครับ ปลอดภัยทั้งตัวท่านปลอดภัยทั้งตัวเขา ดีกว่าครับ แล้วช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับผม ที่เชียงใหม่เนี่ยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตก ก็ดูแลสุขภาพด้วยครับมันมีความชื้นในอากาศมีความชื้น ในสถานที่อยู่ครับ ดูแลตัวท่านดูแลบุตรหลานท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมไลฟ์มากี่นาทีอะไรมาครึ่งชั่วโมงแล้วเหรอ ก็อยากจะไลฟ์นานๆนะครับผมคืออยาก จะมาตลอดนะครับพูดถึงแล้วนะ กำลังดูว่าไลฟ์ไปอ๋อเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ก็อยากจะไลฟ์ตลอดครับผม ท่านที่ชมอยู่นะครับคือผมไม่เก่งทางด้านเรื่องของเทคโนโลยีนะครับผมไม่เก่งทางด้านไลฟ์ไม่เก่งทางด้าน Facebook นะฮะถ้าใครมีคำแนะนำอะไรช่วยแนะนำผมด้วยนะครับผมหรือว่ามีการปรับ Facebook ยังไงปรับไลฟ์ยังไงนะครับกรุณาแนะนำผมด้วยครับผมกรุณาด้วยนะครับ หรือว่าส่งเบอร์โทรมาก็ได้นะครับผมจะโทรไปติดต่อกลับครับเพราะว่าผมอยากจะรู้เกี่ยวกับวิธีการไลฟ์วิธีการ ปรับค่าของ Facebook นะครับผมคือบางท่านเห็นบางท่านไม่เห็นนะฮะ ผมก็เอ๊ะมันเกี่ยว กับตัวที่เราส่งสัญญาณไปหรือเปล่าหรือว่าเกี่ยวกับตัวที่เราตั้งค่าหรือเปล่า ก็พยายามอยู่ครับผม แล้วก็ใครที่ทำเกี่ยวกับ เขียนโปรแกรม เขาเรียกว่าโปรแกรมอะไรอ่ะ AI หรือเปล่าครับไม่ใช่โปรแกรม ที่ทำเกี่ยวกับวาดรูปอะครับผมถ้าใครเขียนโปรแกรมได้นะครับช่วยติดต่อกับผมด้วยนะครับผม ผมอยากจะให้เขียนแผ่นครับผมแผ่นคล้ายๆแผ่น มีประมาณก็เยอะอยู่ครับ เกี่ยวกับองค์ฮวงจุ้ยนี่แหละครับผมเกี่ยวกับองศา เกี่ยวกับการหมุนของโลกการหมุนของจักรวาลเนี่ยครับเกี่ยวกับองศาเกี่ยวกับความหมาย แล้วก็เวลาเขียนน่ะมันต้องเขียนในโปรแกรมไงครับแต่ผมเขียนไม่เป็น งั้นผมฝากไว้2เรื่องนะครับผมเรื่องแรกเนี่ย ใครที่ดูอยู่เนี่ย มีความรู้เกี่ยวกับ Facebook การตั้งค่า Facebook หรือว่าการไลฟ์นะครับผมช่วยติดต่อกลับมาหาผมด้วยนะครับเบอร์โทรศัพท์ของผม 0871775184 เอกครับ และเรื่องที่2ใครที่เขียนโปรแกรมนะครับ ที่ทำเป็นองศาได้นะเขียนโปรแกรมผมไม่รู้ว่าโปรแกรมใช้โปรแกรมอะไรนะ เขียน องศาเขียน จะอธิบายยังไงนะแบบ เหมือนเขียนเกี่ยวกับเหมือนวาดรูปโลกเนี่ยฮะแล้วทำองศาอะไรเงี้ยทำองศากับโลกเนี่ยฮะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าโปรแกรมอะไรนะถ้าใครรู้ ช่วยติดต่อกลับมาหาผมครับผมมีงานให้ครับผมมีงานให้ทำครับผม นะ งั้นไลฟ์นี้ผมก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ผมก็จะอยากจะพยายามจะมาทุกวันถ้าเป็นไปได้นะอยากจะมาทุกวันครับ ก็เวลาถ้าไม่ผมอย่างผมเว้นช่วงไป เดือนกว่าๆนะเพราะว่าไปมีงานข้างนอกมีงานที่จะต้องบวงสรวงงานอะไรนะผมก็ไปเตรียมงานเตรียมอะไรนะเดือนกว่าๆที่ผมไม่ได้ไลฟ์แล้วเวลากลับมาไลฟ์เนี่ยมันเหมือนการเริ่มต้นใหม่ มันเหมือนจะสะดุดสะดุดยังไงไม่รู้ครับเวลา มันคิดแล้วมันไม่ไหลลื่นนะครับมันไม่ไปตลอดมันคิดคิดแล้วก็ไปได้ทีละนิดทีนิด เดี๋ยวก็ต้องปรับเปลี่ยนตลอดนะครับผม งั้นไลฟ์นี้ผมขอแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบคุณมากนะครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ